ปืน 105 L7 A3
Not bad, not bad.
เครื่อง 830 แรงม้าครบรอบที่ 2,200 รอบต่อนาที
Not bad, not bad.
ส่วนกระสุน
Not bad, not bad. Now you.
แต่ไม่มีเกราะและ stabilizer และนี่คือ Leopard 1 ความสุดขั้นต่อจาก Tiger 2 ไม่ใช่สุดด้านดีนะครับ สุดด้านที่แม่งเล่นยากลำบาก ตาม win rate ที่ได้ดูจากข้างต้น คือ win rate มันน้อยในประมาณ rate 8.0 ของเยอรมัน เอาละวันนี้ความทรมานของเจ้าตัวรถคันนี้จะเป็นยังไง เราเข้าไปชมในเกมกันเลย Let's go เสียงเฮลิคอปเตอร์ฝั่งโน้น โอ้เหี้ย โอ้โหแรก โอ้โหแรกพอดี <laughs> รถบางอย่างนี้แพ้ HE อยู่แล้ว แพ้ HE แน่นอน รถเราบาง บางขนาด HE ยิงใกล้ๆก็แตก ไปครับไปกันต่อ เฮ้ย เพื่อนเรา mark ไว้ด้านหน้าน่าจะมีตัว เฮ้ย ยีดปิดปิดปิดโน่นโน่นโน่นเห็นแล้ว ถอยมาก่อน
ใจตัวเอง
โอ้ยโอ้ลูกอะไรลอยมา โอเค critical hit gunner loader เป็น2S 2S อะไรนะลืม ยี่ต้นไม้บัง ไหนอะเฮ้ย โอ้แทร็ก โอ้แกนปืนแตกอะน้องน้องมาเฮ้อเรียบร้อย 2S19 โอเค ซ่อมครับซ่อม แล้วก็เอาอาร์ตี้ลง C ประมาณนี้ เฮ้ย เพื่อนยิงอะไร โอเค แตกแล้ว อาร์ตี้ลงไม่เจอแฮะ ไปครับ อ้อม ไม่เจอ โอ้ ตรงไหนพี่ชาย โอ้ โอ้โหในเมือง เฮ้ยเสียงน่ากลัว เฮ้ย เอาเขาฮิต ได้ gunner กับ commander ถอยครับถอย ไปครับไปที่อื่นไปมุมอื่นดีกว่าหามุม เราเจอกับ T54 เมื่อกี้เรายิง T54 ไป ขึ้นแค่คิดเข้า ยึดปีก โอเคข้างหน้าไม่มี เฮ้ย BT5 มาไงวะนะโอ้ โอ้ยโดน T54 ไอ้คันที่เรายิงไปแน่เลย ไม่เป็นไรครับ backup อ่ะน้อง ไป เจอคันเดิมอ่ะยิง เหี้ยเพื่อนโดนไปแล้ว โดนของดีซะแล้ว906เฮ้ย เรียบร้อยเด้งได้ยังไง เด้งได้ยังไง โอ้โห ข้างหน้าไม่มี ตรงนี้ไม่มีโอเคไป ตรงนี้ไม่มี ฝั่งนู้นเอ๊ะ BTR เรียบร้อยอีกหนึ่ง โอเคครับไปกันต่อ เลี้ยว เลี้ยว เดี๋ยวตรงเอ๊ะเดี๋ยว อ๋อเรียกว่าอะไรซากรถ เฮ้ยยา คันเดิม ข้างล่างไม่มีโอเคเคลียร์เคลียร์ ไม่แคปดีกว่าน่าจะเร็วสุดในการเข้าจุด ข้างหน้ามีไหมไม่มีนะเคลียร์นะ ที่เสียงมันรถอีกคัน โอ้ชิต แล้วเจอไอ้เนี่ยนะ ลูกเข็มอะนะ โอ้โหเจอขนาดดาวเลดมันเจอไอ้เช่เนี่ยนะ พระเจ้า เฮ้ยข้างบนนะ โอ้ VT โอ้โห gunner แตก เรียบร้อย พี่มี commander อยู่น้องเอ้ย ได้มี commander อยู่ เอ๊ะ เรียบร้อยอีกหนึ่ง เอ้ย โอ้โห เบรก งั้นรอตรงนี้เผื่อมีคนมาแล้วกัน รอสักครู่ โอเค critical hit gunner loader เข้าไปใน A แล้ว ออมครับออม ข้างหน้าไม่มีโอเคโอเคครับ ได้ assist ไปกันต่อไปกันต่อ มุมนี้โล่งอันตรายจัด โอ้ นั่นไง โล่งๆอย่างนี้อันตรายแน่นอน ข้างบน เฮ้ยข้างบนนู่นนะ โอเคเรียบร้อยเป็น Object 906โอเคไม่มีเคลียร์เคลียร์ ข้างหน้าเราล่ะตอนนี้โอเคเคลียร์อยู่นะ ไม่มีโอเคไปครับไป เอ้ยตรงนั้นตรงนั้น กดปืนลงกดปืนลง นั่นแหละ โอเคครับ critical hit อ๋อ Cannon Bridge เอ้ยอ๋อ ไอเล็งดีๆตรงนี้ ไม่ทันเขาลงไปแล้ว ไปข้างหน้าเรา โอ้เย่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  ถอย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  ดับไฟก่อน ดับไฟก่อนแล้วก็ถอยต่อสโมกสองชั้น โอ้ยโอ้ย เด้งได้ยังไง เด้งได้ยังไง ซ่อมครับซ่อมเฮ้ยโอ้โห T55 T54 T54 ซ่อมซ่อม เดี๋ยว60 วิ เด้งได้ยังไงสองรอบเมื่อกี้ เป็นไปได้ มาครับไปกันต่อไปกันต่อ โอ้ สโมกก็หมดแล้วตอนนี้ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้กระตุกกระตุก เฮ้ยปืน โอ้ปืน เย้ยเอ้ยโอ้โหถอยมาแล้วโอเควืด จะมี2คันนะตรงนั้นน่ะ ตรงนู้นแล้วก็ตรงนู้น ปืนเรามันโยกแล้วมันย้วยเมื่อกี้ ถ้ามี stabilizer นะ ไม่เหลือหรอก ครับถอยถอย โอเคตรงนั้นสร้างรถถัง เหมือนเขาจะขึ้นไปข้างบนแล้วไอ้คันตรงนู้น เฮ้ยอย่า กำลังจะ ขยับเปลี่ยนตำแหน่งโอ้โหโดนเจาะกระบาล เรียบร้อยเลย ข้างบนเป็น E32 เฮ้ยเอ้ยปืนยกขึ้นยกขึ้นโอ้โอเค critical hit โอเค assist โอ้โหยิง เราไม่เข้าได้ไงโอ้โหเชอริแดน mark แล้วก็อาร์ตี้ลงมาตรงนี้ เชอริแดน โอ้นู่นนู่นนู่น โอเคครับ critical hit gunner engine เครื่องยนต์ จออยู่ตรงไหนโอ้โหจออยู่มุมอับซะด้วย โอเคครับ critical hit เชอริแดน โอเคเครื่องแตกเพื่อนซ้ำหน่อย โอ้เชอริแดนถอยไปแล้ว เหมือนเครื่องจะแตกนะ โอเคครับโอ้ย critical hit อีกแล้วโอเคเครื่องแตกของแท้แล้วรอบนี้ โอเคครับเขากด J เอาเรียบร้อย โอเคช่วยเพื่อนซ่อม เหมือนจะไม่ผูแฮะ อยู่ตรงนั้น ไม่ผูเลยแฮะ แต่อาร์ตี้ลงตรงเราถอยก่อนดีกว่า โอ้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 แทร็กขา โอเคครับซ่อม30 วิเลย โอเคซ่อมเสร็จแล้วขบวนมีตัวฮะ โอ้แพนเซอร์2,000 อิตาลีปะนะ เอ้ยเชี่ย แพนเซอร์2,000อิตาลีครับ อยู่บ้านหน้าเราประมาณตรงนี้ เป็นแพนเซอร์2,000อิตาลี เอาผิดหลังเกียร์แล้วไง โอ้ตรงนู้นก็โอ้ยโอ้ย นู่น แย่ละไปหามุมยิงไม่ได้โอ้ด้านหน้าก็มาด้านข้างก็มา ชิบหายแล้ว โอเคเขายิงเราไปเข้า อ้าวโอ้ยเซอร์เบซี่ โอ้ โห เจาะหัว ครับเกิดใหม่อีกทีเลยมี backup อยู่ เหมือนเป็นอ๋อ mbt อ๋อเรียบร้อยครับ T54 ได้ assist ไป เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเซอร์เบซี่เอ้ยถอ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 ย ทันโอ้โหอ้าวเด้ง พี่ชายเด้งเหรอเด้งเหรอ gunner commander โอเคเรียบร้อย โอเคล้างแค้นไอ้หนุ่ม เอ้ยข้างล่าง เป็นเชอรี่แดน เอาแย่ละ โอเคครับเรียบร้อยเชอรี่แดน เฮ้ยข้างบนมีตัวนะ เขายึดเอเลยแล้วกัน ไม่มีนะเฮ้ย โอ้นู่น โอเคเรียบร้อยครับเพื่อนเราเก็บ อ่ะ จะทิ้งระเบิดเหรอเมื่อกี้ <laughs> ไม่เข้าไอ้น้อง โอเคครับซ่อมรอแคปเสร็จ โอเคแคปเสร็จ เพิ่มคนลด เหลือ2คนมันไม่อุ่นใจ โอ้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  โอ้โห มันยิงมาซะแบบ โอ้ย แล้วโดนตอนถอยมานะ สแปมไม่หยุด เออ ตรงนู้นไม่มี มันก็ไม่มี โอ้ โอเค critical hit โอ้โห โดดชิบหายแล้ว โอ้ ก็สรุปท้ายคลิปสำหรับเจ้า Leopard 1ถือว่าเป็นรถที่ความคล่องตัวค่อนข้างสูง ปืนก็ค่อนข้างจะดี แต่ถ้าเจอใน rate ที่สูงกว่าอาจจะเล่นลำบากนิดหน่อย หรือ rate ต่ำกว่าอาจจะเล่นสนุกเลยด้วยซ้ำถือว่าเป็นรถที่อาจจะไม่ครบ เพราะว่าไม่มีระบบ stabilizer ให้ แต่ไม่ได้ถือว่าเล่นลำบากอะไรขนาดนั้น ก็หาตำแหน่งดีๆ หามุมดีๆ แอบซุ่มยิงจะดีมากเลยสำหรับคันนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ